สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังช่อง YouTube Channel ของผม I Joy English วัตถุประสงค์ที่ผมทำช่องนี้ขึ้นมาก็เพื่อเป็นการสอนภาษาอังกฤษแบบ lifelong learning หรือว่า independent learning ขึ้นมา ก็คือผู้เรียนสามารถเรียนที่ไหนก็ได้ เรียนทีละถ้ามีเวลาว่างครึ่งชั่วโมงก็อาจจะเรียนทีละครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วแต่ความสะดวกหรืออาจจะกำลังรออยู่บนรถเมล์อะไรอย่างนี้ก็เรียนเรียนได้ทุกที่นะครับก็ผมจะใช้ประสบการณ์ทั้งหมด สิบ กว่าปีในการสอนภาษาอังกฤษมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้เรียนรู้กันไปนะครับสำหรับช่องนี้ I Joy English สำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะครับ ชื่อว่า Overview of English Language at the Basic Level ก็เป็นภาพรวมของภาษาอังกฤษนะครับ คือเป็นลักษณะคือเป็น characteristics ของภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็เป็นสิ่งที่เราควรจะรู้แล้วก็เรียนรู้สำหรับภาษาอังกฤษนะครับในขั้นต้นเท่านั้น basic level สำหรับ advanced level ก็จะเป็น อี พี ถัดไปอีกยังอีกหลาย อี พี อยู่นะก็อันนี้เรามาดูฝั่งซ้ายนะครับของตาราง ก็จะเป็น what to study อันนี้นะครับ สิ่งเราต้องเรียนรู้มีอะไรบ้าง หนึ่ง what คืออะไรนะครับ สอง how many types มีกี่แบบ สาม language use ใช้ยังไงครับ สี่ form หรือว่า pattern รูปแบบของมันมีอะไรบ้าง ห้า example แล้วก็ หก meaning นะจริงๆแล้ว ห้า อย่างแรกห้าอย่างแรกเนี่ยเป็นในส่วน ถ้าจะเรียกอาจจะเป็นเรื่องของ form หรือว่าฟังก์ชันการใช้งานพวกนี้ ส่วน หก meaning อันนี้อาจจะแยกไปอีกประเด็นหนึ่งไปเลย เพราะว่าเรื่องของ meaning มันจะเกี่ยวกับความเข้าใจของคนเราด้วย comprehension มากน้อยแค่ไหน ถ้าดูมาในหมายเหตุอันนี้คือ ถ้าเป็น receptive skills เป็นพวก reading listening นะก็จะต้องผ่านข้อ หนึ่งถึงห้า ก่อนแล้วก็ไปข้อ หก ส่วน productive skills writing and speaking ก็จะเป็นข้อ หก ก่อนแล้วก็ข้อข้อ หนึ่งถึงห้า จะสลับกัน ทีนี้วิธีเรียงของผมก็คือเรียงจากส่วนที่สั้นที่สุดไปส่วนที่ยาวที่สุด ส่วนที่สั้นของที่สุด ส่วนสั้นที่สุดของภาษานะครับอย่างที่เรียนมาตั้งแต่เด็กก็คือเป็นระดับ words ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันมีสั้นกว่านั้นอีก ซึ่งยังมีความหมายอยู่แล้วมันพอมันสั้นแล้วเราสามารถเรียนรู้จดจำได้ง่ายมากขึ้น ก็คือเรื่องของ morphemes นั่นเองนะอันนี้ morphemes แล้วก็อะไรเป็น words อันนี้สำหรับหน้านี้จะมีแค่ สอง อย่าง แต่หน้าถัดไปก็จะมีเรื่องของ phrase clause แล้วก็ sentence นะมีหมด ห้า ห้า ชุดนั่นเอง ทีนี้เรื่องของ morphemes morphemes ก็จะมี prefix root suffix นั่นเอง อันนี้เป็นคำที่เราได้ยินมาตั้งแต่ตอนเรียนอาจจะเป็นมัธยมหรือมหาวิทยาลัย morphemes ก็คือส่วนที่สั้นที่สุดของภาษาซึ่งมีความหมายอยู่ prefix ก็คืออะไร prefix ก็คือเติมหน้าคำมีคำว่า pre อยู่นะเป็น prefix เติมหน้าจะเปลี่ยนความหมาย เติมท้าย suffix อันนี้จะเปลี่ยน part of speech นะครับจำง่ายๆ เติมหน้าเปลี่ยนความหมาย เติมท้ายเปลี่ยน part of speech ส่วนตรงกลางรากคำเอาไว้ประกอบกับ prefix หรือ suffix จะไม่เกิดเป็นคำ ก็ตัวอย่างก็เป็น undis อะไรพวกนี้มีเยอะแยะมากมายหมด อันนี้จะไปต่อที่ continue ที่ อี พี สอง นะครับ อี พี สอง คำเป็น logy com suffix ก็จะเป็น tion ize นะครับ ตัวอย่าง unrelated biology relation อ่าไปเป็นเรื่องอันนี้ไม่อ่าเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นเหมือนออเดิร์ฟนะเวลาเราที่เราทานอาหาร ยังไม่ได้เข้าสู่ตัวนี้มาก ถัดไปจะเป็นเรื่องของ words words อันนี้หรือ part of speech อันนี้จะเป็นเหมือนเป็น main course แล้ว อันนี้สำคัญมากนะ part of speech อันนี้ว่ามีอ่าเป็น base เป็นรากเป็นฐานของทั้งภาษาทั้งหมดนะภาษาอังกฤษภาษาอื่นด้วยนะแล้วก็มีก็ของไทยเราก็จะมีคล้ายๆกันแหละ เกือบเหมือนกันทั้งหมดนะครับ แต่ของภาษาอังกฤษมีทั้งหมด แปด อย่าง parts of parts of speech อันนี้มี noun adjective verb adverb pronoun preposition conjunction แล้วก็ interjection ของ noun adjective verb adverb อันนี้ก็แบ่งเป็นอยู่ในกลุ่มของ content word content word ก็คือคำที่มีความหมายในตัวมันเอง ส่วน function ก็คือ pronoun preposition conjunction แล้วก็ interjection สี่กลุ่มนี้จะไม่มีความหมายในตัวมันเอง เป็นแค่ใช้เชื่อมคำหรือประโยคหรือว่าใช้เรียกแทนคำนามแค่นั้นอ่าลองดูต่อคำนามนะครับใช้ noun ก็คือใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของคำนามเองนับได้นับไม่ได้หรือว่าไปแชร์ adjective คำคุณศัพท์มีหมด สิบห้า อย่างอันนี้มีเยอะแต่มันใช้ง่าย ใช้แค่ขยายนามอย่างเดียว ย้ำใช้ขยายนามหรือนามอย่างเดียว ถ้าตัวเดียวหรือ สอง ตัวก็วางหน้า noun ได้ถ้าสองตัวขึ้นไปให้วางหลังนะเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไร reading comprehension แค่นั้น อย่างเช่นว่า smart คำกริยาก็มีแบ่งสามอย่างหลักๆ คือ verb แท้ verb ไม่แท้ verb ช่วย สามสี่ อย่าง แล้วก็อันนี้สี่อันนี้ประกอบ verb เรื่องของ tense นะครับสิบสอง tense form ก็มีทั้งหมด แปด forms นะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในส่วนของ verb verb นี้จะผิดมากที่สุดต้องระวังมากที่สุดนะมีเรื่อง tense เข้ามาประกอบอีก เช่นคำว่า hit Adverb adverb ขยายได้ทั้ง สี่ อย่างนะมี สี่ แบบ ขยาย verb ขยาย adverb ก็ได้ ขยาย adjective ก็ได้ ขยายประโยคก็ได้ ส่วนใหญ่ลงท้ายด้วย ly ส่วนใหญ่นะครับย้ำ เช่น slowly อ่าทีนี้เรามาดูฝั่งที่เป็น function words บ้างนะ function words จะมีคำน้อยนะครับน้อยกว่าฝั่ง content word เยอะ มันแค่ใช้เชื่อมคำเชื่อมประโยคอะไรแค่นั้น หรือใช้เรียกคำนามก็คือ pronoun นั่นเอง มีทั้งหมด ห้า อย่าง subject object possessive adjective possessive pronoun แล้วก็ reflexive pronoun อันนี้ตัวอย่างเช่น อันนี้เป็นตัวอย่างของ subject pronoun นะครับ I you we they he she it ต่อไป preposition ก็เป็นคำบุพบทเชื่อมบทหรือว่า phrase มีหมด สาม แบบ แบบแรกคือทั่วไป แบบที่ สอง ใช้กับเวลา แบบ สาม สำนวน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ลง detail ก็เป็นคำสั้นๆ ง่ายๆ สั้นมาก in on at between อะไรพวกนี้ conjunctions เป็นคำสันธานเชื่อมประโยค มีทั้งหมด สอง แบบ coordinating conjunction แล้วก็ subordinating conjunction คำสั้นๆ ง่ายๆนะครับ ลักษณะจะคล้ายๆกับคำบุพบท preposition อันนี้ อันแรกเป็น fanboys fanboys อันนี้ก็คือ coordinating conjunction for and nor but or yet แล้วก็ so สองก็เป็นพวก because if when whereas พวกนี้ แล้วก็ interjection จะใช้ใน spoken spoken language นะส่วนใหญ่ทั้งหมดเกือบทั้งหมดเลยแหละ มี สอง แบบแสดงการตกใจขึ้นต้นด้วย what กับ how what a cute girl ลักษณะนี้อันนี้ก็เป็นหมายเหตุเหมือนที่พูดไปก่อนหน้านี้ ก็สำหรับหน้าแรกของ อี พี หนึ่ง ก็จบเท่านี้ เดี๋ยวเรามาต่อหน้า สองนะเป็น phrase clause แล้วก็ sentence นิดเดียว เพราะว่าส่วนใหญ่อย่างนี้ที่ผมบอก base ของภาษาก็คืออยู่นี้ ทั้งหมดนะ words parts of speech อันนี้ต้องแม่นจริงๆนะครับ ถ้าไม่แม่น อันนี้พอเป็นขึ้นเป็น phrase clause sentence แล้วเรียบร้อยนะ